ที่รัก ที่รักขานี่คุณทำอะไรอะคะเนี่ย
อืม อ๋อ พี่รู้ว่าโยเกิร์ตมันดีต่อผิวอะจ้าแล้วก็พี่ก็อยากลองมาร์กหน้าอันใหม่ของน้องวาด้วยจ้ะ
เอ่อมาร์กหน้าตอนนี้เนี่ยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าฉันเห็นเขามาร์กหน้าเวลานี้ ฉันก็เลยแปลกใจค่ะ คุณเป็นอะไรไหมคะ
อ๋อ เปล่าหรอกค่ะคือสามีของฉันเนี่ยเขาชอบทำอะไรแปลกๆแบบนี้เป็นประจำเลยอะค่ะ เออแล้วนี่คุณก็ท้องเหรอคะเนี่ยเอ่อท้องลูกผู้หญิงลูกผู้ชายคะ
ลูกสาวค่ะ
อืมฉันก็ท้องเหมือนกันค่ะแต่ว่าของฉันเนี่ยเป็นลูกผู้ชาย
ดีใจด้วยนะคะ ว่าแต่คุณอยู่แถวนี้เหรอคะ
เอ่อไม่หรอกค่ะบ้านของฉันอยู่ห่างจากที่นี่หนึ่งกิโลอะค่ะเพราะสามีของฉันน่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยมันอันตรายมากเลยนะคะ
เหรอคะ แต่ว่าที่นี่มีรปภดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
จริงเหรอคะเนี่ยเอ่อที่รักขาคุณได้ยินที่ผู้หญิงคนนี้เขาพูดไหมคะที่เนี่ยมีรปภด้วยนะ
จ้า
เอ่อคุณคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะคือสามีของฉันเนี่ยเป็นผู้ชายขี้อายอะค่ะ
เหรอคะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ สามีของฉันเขาน่าจะถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเขาจะเป็นห่วงเอาค่ะ
ได้ค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ
ไอ้เกือบซวยแล้วกู
ที่รัก นี่คุณพูดว่าอะไรนะคะ
อ๋อเขาบอกว่าที่มาร์กหน้าเนี้ยมันดีมากเลยจ้ะอืม อืม
ถ้างั้นก็กลับบ้านกันเถอะค่ะ
จ้า
ทำไมเหมือนโจ้เลยอะ เราน่าจะคิดมากไปเอง โจ้คงไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกมั้ง
จินจ๋า พี่มาแล้วจ้า
โจ้คะ ทำไมหน้าถึงเหนียวอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ พอดีพี่ทาครีมกันแดดอะจ้ะแล้วพี่ทาเยอะไปหน่อยอะหน้ามันเลยเยิ้มอะ
เหรอคะ เออเจ้าคะพรุ่งนี้เราต้องไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ
เออ แต่พรุ่งนี้อะพี่ทำงานนะสิ
แต่ว่าลูกใกล้จะคลอดแล้วนะคะของใช้ของลูกไม่มีอะไรสักอย่างอะ
งั้นวันนี้พี่ขอเข้าไปเคลียร์งานก่อนนะ
เจ้าคะ แล้วจะกลับกี่โมงเหรอคะ
เออ สักพักหนึ่งอะจ้ะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ทำไมรองเท้าเหมือนของผู้ชายคนนั้นเลยอะ เจ้าไปไหนของเขานะ
ที่รักจ๋า ดูสิ พี่ซื้ออะไรมาให้
โอ้ยพี่โจน่ารักจังเลยอะ
ก็พี่ก็พี่กลัววาหิวไง อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออวา เดี๋ยว พี่ต้องรีบกลับที่ร้านก่อนนะพอดีว่าพี่ลืมโทรศัพท์ไว้อ่ะ
อืมถ้างั้นวาไปด้วยได้ไหมคะ
เอาไม่เป็นไรจ้ะร้านพี่มันอยู่ไกล เดี๋ยววาจะเหนื่อยเอาเดี๋ยวพี่รีบไปรีบมานะ
นั่นมันผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่ไหนเขาบอกว่าเขากลับบ้านไปแล้วอะ
ฉันมีเรื่องจะบอกอะค่ะ
มีเรื่องจะบอกเอ่ออะไรเหรอคะ
คุณรู้จักโจ้ไหมคะ
พี่โจ้อะสามีฉันเองค่ะ
นั่นแหละค่ะ เขาเป็นสามีของฉัน แล้วก็เป็นพ่อของลูกในท้องฉันด้วย
เป็นไปไม่ได้อะก็เมื่อกี้คุณก็เพิ่งเจอพี่โจ้ไปนี่คะฉันไม่เห็นคุณจะพูดอะไรเกี่ยวกับพี่โจ้เขาเลยอะ
เรื่องของเรื่องก็คือ ฉันขอให้เขาออกมาซื้อช็อกโกแลตให้ฉัน แต่ว่าเขาเดินเลยบ้านมาฉันก็เลยตามมาดู เห็นว่าเขาอยู่กับคุณนี่แหละค่ะ เมื่อกี้อ่ะ เขาเอาโยเกิร์ตมาร์กหน้าฉันก็เลยไม่เห็นหน้าเขา ฉันก็เลยไม่ได้พูดอะไรค่ะ
แบบนี้นี่เองอะพี่โจ้เขาถึงได้เอาโยเกิร์ตไปทาหน้าเลอะไปหมดเลยอะ แล้วนี่ คุณกับฉันก็ท้องไล่เลี่ยกันด้วยอะ
เราจะปล่อยให้เขาทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
จิน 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 อ้าว จินไปไหนมา
จินออกไปดูต้นไม้ข้างบ้านมาค่ะ ได้ของมาไหมคะ
เฮ้ย พี่ลืมซื้อช็อกโกแลตมาให้จินเลยอ่ะ
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอะไรคะ จินบอกให้พี่ซื้อขนมอย่างอื่นต่างหาก นี่พี่ลืมเหรอ จินพูดชัดเจนแล้วนะ
เออจิน พี่ขอโทษนะพอดีพี่อาจจะฟังผิดไปอ่ะ
โอ๊ย
จินจินเป็นไรอ่ะ
พี่โจ จินว่าจินจะคลอดแล้วอะ
ฮะจะคลอดแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่โทรตามรถโรงพยาบาลให้นะ
โอ๊ย
ฮัลโหลครับ
พี่โจพี่โจช่วยด้วยค่ะวาปวดท้องจะคลอดลูกแล้วพี่โจพี่โจช่วยวาด้วย
ฮะ เออคือ ไปจินไป
พี่โจ ไหนบอกว่าอยู่ที่ร้านคะ
เออคือ
นี่ คิดว่าจะสวมเขาให้พวกเราสองคนอีกนานแค่ไหนฮะ ทำแบบนี้ทำไม
จิน ว้า ทั้งหมดอ่ะ พี่ทำเพื่อลูกนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องเป็นแบบนี้เลยอ่ะ แต่ว่าเขาดันมาท้องพร้อมจินอะดิ
กล้าพูดเนาะ ถ้าพี่ไม่ยุ่งกับเขา เขาจะเป็นแบบนี้ไหม ออกไปจากบ้านจีนเดี๋ยวนี้
แต่จิน
ออกไป
เชิญ เอ่อคุณคะฉันขอโทษนะคะฉันไม่รู้จริงๆว่าพี่โจ้เขามีคุณอยู่แล้วอะค่ะ
คุณไม่ต้องขอโทษฉันหรอกค่ะ คนที่ผิดอ่ะไม่ใช่คุณ แต่เป็นเขามากกว่า
แต่ตอนนี้เราสองคนไม่มีพ่อของลูกแล้วนะคะแต่ฉันก็เชื่อว่า เราสองคนเนี่ยจะต้องเป็นแม่ที่ดีได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ